สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านที่รักในการปลูกบอนสีนะครับผม วันนี้นะครับผมจะคัดเลือกบอนสีที่กัดสีสวยๆเป็นโทนออกแดงๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นราคาขนาดกลางและก็ราคาเบาๆนะครับผมมาเริ่มต้นกันที่บอนสีชายชลกันก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีไม้โทนแดงๆกัดสีสวยๆลายกระถางอยู่นะครับผมแต่ว่ามาเริ่มต้นกันที่บอนสีชายชล ต้นนี้กันก่อนนะครับผมซึ่งต้นนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นต้นที่แดงดีมากๆเลยนะครับผมแต่ละใบของเขานั้นป้ายเยอะมากกว่าเขียวอีกนะครับผมเห็นไหมครับแต่ละใบนะครับผมแล้วก็ใบนี้นะครับผมป้ายฮาร์ปเลยนะครับสำหรับบอนสีชายชลกระถางนี้นะครับผมมีอยู่หนึ่งต้นเป็นต้นฟอร์มกำลังโตจะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งนะครับผมเป็นต้นเปิดต้นคลิปเลยนะครับผม แล้วก็ไปต่อกันที่กระถางนี้นะครับผมแต่กระถางนี้นะครับผมได้ถึงสองต้นนะครับผมนี่ยอดใหม่ของเพิ่นนะครับแดงดีมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้มีอยู่สองต้นจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งเท่านั้นนะครับผม ท่านใดที่ชอบกระถางไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับเนื่องจากมีฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับสำหรับสองกระถางนี้นะครับ มาชมกันต่อที่ไม้ป้ายตัวนี้กันนะครับผมสำหรับอันนี้คือบอนสีนางรากสดเทวีนั่นเองนะครับผมตับนานสงกรานต์ที่น่าสะสมและก็เป็นไม้ที่เคยราคาแพงมากๆนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะครับผมสำหรับกระถางนี้มีถึงสามต้นเลยนะครับ นางรากสดกระถางนี้นะครับผมมีอยู่สามต้นเป็นต้นกำลังโตนะครับผม กระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับผมได้ถึงสามต้นเลยนะครับผมเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอสวยๆนะครับ มาชมกันที่บอนสีเศรษฐีสุพรรณนะครับผมซึ่งต้นนี้เป็นต้นที่สวยมากๆเลยนะครับผมเนื่องจากมีการกัดสีทุกใบเลยนะครับผมเป็นต้นไส้แม่พันธุ์ ที่คัดแจ่มๆมาให้เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ มีอยู่สองต้นนะครับผมแต่ละใบของเขานั้นค่อนข้างที่จะใหญ่นี่ครับใบของเขาใหญ่มากนะครับประมาณสองฝ่ามือเลยนะครับแต่ละใบแล้วแล้วก็เป็นต้นที่กัดสีแจ่มมากๆเลยนะครับผมนี่ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์และสวยมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้มีอยู่สองต้นนะครับ กระถางนี้นะครับผมมีอยู่สองต้นพร้อมอีกหนึ่งหน่อนะครับผมที่กำลังงอกขึ้นข้างๆนะครับ บอนสีเศรษฐีสุพรรณกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมได้ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบไม้ใบใหญ่ๆ ใบอลังการนะครับ มาชมกันต่อที่ไม้ใบยาวนะครับผมเนาะนี่วันนี้นะครับผมมีบอนสีหงเหมราชด้วยนะครับผมนี่เป็นบอนโบราณตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมใบเขาจะผิวใบยาวดีมากๆเลยนะครับผมกระดูกก้านใบ ของเขานะครับผมจะเป็นเส้นแบบนี้นะครับสวยงามนะครับผมแล้วก็มีเม็ดขาวๆบริเวณหน้าใบนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีอยู่สองต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์เหมือนกันนะครับผมความสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนเลยนะครับผมสำหรับบอนสีหงษ์เหมราชกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมได้ต้นไซส์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงต่อเลยนะครับผม มาชมกันต่อที่ไม้กัดสีสวยสีแดงๆแบบนี้นะครับผมนี่คือบอนสีฟางเล่นไฟนะครับผมสำหรับ กระถางนี้มีอยู่หนึ่งต้นนะครับผม เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับผมท่านใดที่ชอบไม้โทนแดงๆใบเรียวยาวอย่างนี้นะครับผมมีกระถางนี้นะครับมาแบ่งแล้วก็วันนี้มีบอนสีพระปู่หนังด้วยนะครับผม มาชมกันต่อที่บอนสีพระปู่หนังนะครับผมสำหรับบอนสีพระปู่หนังกระถางนี้มีอยู่ต้นเดียวเช่นเดียวกันนะครับผมเนื่องจากเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์ที่กัดสีมาสวยแล้วนะครับผมกระถางนี้นะครับผมมีอยู่หนึ่งต้นจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมอันนี้เป็นไม้ใบยาวที่น่าสะสมอีกกระถางหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมเป็นต้นที่ ใบค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผมสำหรับบอนสีตัวนี้นะครับ มาชมกันต่อที่ไม้สายเข้มๆนะครับผมอย่างเช่นบอนสีนินอายารานะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นต้นที่กัดสีค่อนข้างที่จะสวยทีเดียวนะครับผมนะครับผมเนื่องจากเป็นไม้สายเข้มนะครับผมกว่าจะกัดสีได้ก็ต้องใช้เวลานานนะครับอันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์ใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมสำหรับบอนสีนินอายารากระถางนี้นะครับผมมีอยู่หนึ่งต้นแต่ว่าได้ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ไปเลยนะครับผมบอนสีนินอายารากระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับผมนี้ได้ต้นใหญ่ต้นสวยไปเลยนะครับ ยังอยู่กันที่ไม้เข้มๆไม้ก้านดำกันนะครับผมอันนี้คือบอนสีเพชรพระอุมานะครับผมบอนตัวนี้เป็น บอนที่ยอดนิยมอีกกระถางหนึ่งนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบบอนใบยาวนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับถือว่าเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์กัดสีมาสวยแล้วนะครับผมมีจำนวนอยู่หลายต้นเหมือนกันนะครับผมเนื่องจากเป็นฟอร์มก่อนะครับ บอนสีเพชรพระอุมากระถางนี้นะครับผมมีอยู่ถึงสี่ห้าต้นเลยนะครับผม บอนสีเพชรพระอุมากระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมเนื่องจากได้จำนวนต้นค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ได้ไส้แม่พันธุ์เป็นฟอร์มก่อไปแบบนี้เลยนะครับผมสวยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ เปลี่ยนมาดูใบทรงกลมมนกันบ้างนะครับผมนี่คือบอนสีพระนครนะครับสำหรับบอนสีพระนครนั้นแต่ก่อนมีสอบถามมาหลายท่านเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากบอนตัวนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะโตช้าทำจำนวนได้ช้านะครับผมเนาะนานๆทีก็เอามาแบ่งกระถางนี้ละกันนะครับผมสำหรับกระถางนี้ได้อยู่ สองสาม ต้นเลยนะครับผม นี่ครับผมมีอยู่สามต้นนะครับผมอันนี้แดงลงก้านสวยนะครับผม บอนสีพระนครกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมท่านใดที่ชอบไม้ป้ายทรงกลมๆตัวนี้นะครับผมมีกระถางนี้นะครับมาแบ่งนะครับผม มาชมกันต่อที่ไม้กัดสีสวยตัวนี้กันบ้างนะครับผมนี่คือบอนสีปักษาพนาวันนะครับสำหรับกระถางนี้ เป็นไม้กาบนะครับผมแล้วก็มีการกัดสีชมพูสวยนะครับผม นี่คือยอดใหม่ล่าสุดของเขานะครับผมนี่กัดสีออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นไม้มีแข้งนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับมีอยู่สองต้นนะครับอันนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเป็นไม้ตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะครับผมเนื่องจากใบของเขาค่อนข้างที่จะ กลมมนสวยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ มาชมกันต่อที่บอนกาบตัวนี้นะครับผมสำหรับบอนกาบตัวนี้คือบอนสีราชินีเงินนะครับผมกระถางนี้มีอยู่สามต้นเลยนะครับผมเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับ นี่เป็นต้นแบบเนียนๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้เกิดจากหัวเดียวกันนะครับผมถึงสามต้นเลยนะครับ บอนสีราชินีเงินกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบไม้แปลกไม้หายากตัวนี้ก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้า นะครับหรือว่าสนใจไม้อื่นๆขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามและรับชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ